พาเมล่าเผยสาเหตุยุติชีวิตแต่งงาน เชื่อว่าใครหลายๆคนคงรู้จักเจ้าตัวเป็นอย่างดีสำหรับพาเมล่า เบลเดน นักร้องเจ้าของฉายาสะโพกทอร์นาโดที่โด่งดังจากเพลงทอร์นาโด ปัจจุบันเจ้าตัวก็มีงานในวงการให้เห็นตลอดไม่ได้หายไปไหน ล่าสุดมาเปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มของแหม่มสุริวิภา พาเมล่ากล่าวถึงการตั้งสัจจะกับตัวเองว่าจะไม่มีคู่ตลอดชีวิตนี้ว่าไม่อยากมีคู่คล้องกรรมอีกแล้ว โลกนี้เหมือนมหาวิทยาลัยใหญ่ หลักสูตรนี้เรียนจบแล้ว ทางโลกอาจจะมองว่าไม่ประสบความสำเร็จสอบตก แต่ทางธรรมถือว่าสอบผ่านแล้ว หนูได้ทำ หนูได้เรียนรู้ หนูจบแล้ว หนูไม่ต้องการอีกแล้ว การคล้องกรรมตรงนี้จะมีคู่ดีก็จะส่งเสริมกัน แต่ถ้าผิดหวังมันจะเป็นความทุกข์ ซึ่งเราปรารถนาที่จะออกจากทุกข์ เราปรารถนาที่จะไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว อะไรเป็นทุกข์เราจึงเลี่ยง ตัด ถ้าจะเข้ามาขอเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรกัน คู่คล้องกรรมก็อย่างพ่อแม่ลูกสามีภรรยาเป็นคู่คล้องกรรม คนที่ร่วมชะตาชีวิตเดียวกันคือคู่คล้องกรรม ถามว่าพี่แห้ว แห้วรีเจนซี่นักแสดงและดาวตลกอดีตสามี เป็นคู่คล้องกรรมไหม พาเมล่ากล่าวว่าในช่วงชีวิตหนึ่ง เพราะเราเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน อะไรทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไม่ได้ พาเมล่าเผยว่าอาจจะเป็นคลื่นความถี่มันจูนไม่ตรงกัน ตอนนั้นหนูอายุ 28 คลื่นมันรับกันไม่ได้ คนหนึ่งเข้าใจอย่างหนึ่ง คนหนึ่งเข้าใจอีกอย่างหนึ่ง คนหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง คนหนึ่งเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่ง เรียนรู้กันนานแค่ไหนก่อนจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน พาเมล่าตอบว่าไม่นาน 4 เดือนที่ตัดสินใจมาใช้ชีวิตคู่กัน ไม่ใช่การตัดสินใจจากเราจริงๆ แต่มันเป็นข่าวขึ้นมา เราก็ไปตามนั้น ถามว่าพร้อมจะแต่งทั้งคู่ไหม ยังไม่พร้อมทั้งคู่เลย พี่เขาน่าสงสารเนอะ แล้วตอนนั้นคุยกันยังไง พาเมล่ากล่าวว่าเราก็ถามพี่เขาเอายังไงดีมันเป็นข่าวไปแล้ว แต่ไหนๆเราก็ตัดสินใจคบกันแล้ว เราก็มองว่าไม่ช้าหรือเร็วก็อาจจะต้องแต่งงานกัน เราก็ใช้ชีวิตคู่กันเลย ก็แต่ง 2,000 คู่ตอนนั้นไม่มีสินสอดไม่มีอะไรเลย ไปร่วมงานกันแล้วก็แฮปปี้เราเรียนรู้กันน้อยไปไหม พาเมล่ากล่าวว่าอาจมีความรักที่ไม่เพียงพอ ถ้าคนมีความรักให้กันมาก จะเรียนรู้น้อยหรือมากเขาก็ให้อภัยกัน เขาจะปรับตัวเข้าหากันได้ตลอดเวลา แต่งงานกัน 8 เดือน ตัดสินใจยากแค่ไหนที่จะเลิก พาเมล่ากล่าวว่าไม่ใช่การตัดสินใจครั้งเดียวแล้วเลิก จริงๆมีการคุยกันกระทบกระทั่งกันมาอยู่เรื่อยๆตลอดอยู่แล้ว จนมาถึงฟางเส้นสุดท้ายที่น้ำรู้สึกไม่ไหวแล้ว คือคนที่อยู่ด้วยกันกับเราเขาไม่โอเค เขาไม่มีความสุขเลย เหมือนเราก็เป็นต้นเหตุให้เขาไม่มีความสุขหรือเปล่า ทะเลาะกันตลอดเวลา ถ้าอย่างนั้นเราหยุดเถอะ น้ำไม่พูดคำนี้บ่อย แต่พี่เขาจะรู้สึกไม่โอเค เขาจะพูดอยู่เรื่อยๆ ก็สงสารเขาส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็มองว่าแล้วชีวิตเราทำไมต้องมาทนกับอะไรแบบนี้ ถ้าพี่ไม่โอเคน้ำก็หยุดนะ เราต่างคนต่างหยุดนะ ต่างคนต่างไป เป็นเพื่อนกันอะไรแบบนี้ดีกว่า ทุกวันนี้ยังเจอกันไหม พาเมล่ากล่าวว่าไม่ได้เจอเลย พอเลิกกันไปต่างคนต่างเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ จากตรงนั้นได้เรียนรู้ชีวิตจริง ไม่ได้สมหวังไปทุกเรื่อง อยู่ที่ผิดหวังแล้วเรียนรู้ตั้งรับยังไง เก็บบทเรียนตรงนี้ว่าจะไม่เดินพลาดอีก ระวังความสัมพันธ์จะไม่กระทบกระทั่งใครอีก จะไม่ทำอะไรให้ใครเสียใจอีกคิดจะบวชไหม พาเมล่ายอมรับว่าเป็นความฝันสูงสุดเลย ถ้ามีโอกาสถ้าทำได้จากการได้ศึกษา ได้รับใช้แม่ชีชีวิตท่านมีความสุข บอกไม่ได้เหมือนกัน คงกำหนดไม่ได้ ยังไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้ ต่อไป ตอนนี้เป็นฆราวาสยังทำประโยชน์ได้ก็ทำตรงนี้ไปก่อน ตอนนี้แบ่งเงินเก็บไว้ส่วนต่างๆ ไม่กระทบเลย เราสามารถอยู่ไปบวชได้เลยก็ได้ แต่ยังมีความสุขที่จะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้มีงานละครปีละ 5 เรื่อง รับบทนางร้ายคนดูอินมาก ด่าจนไม่ออกจากบ้านช่วงนี้ จะเล่นละครไปเรื่อยๆ เพราะเล่นละครมาก่อน จะมาร้องเพลง อยู่กองถ่ายมีความสุข ตอนนี้มีละคร on air อยู่ 2 เรื่อง